โอ้โห นี่ใครเขียนสคริปต์ฮะ มันทำเอาทีมงานเข้มข่าวค่ำอย่าว่าแต่เข้มข่าวค่ำผมว่าทั้งช่องอ่ะ
ล็อกแม่งให้ตายไปเลยปะเออ ล็อกแม่งให้ตายไปเลยเออล็อกแม่งให้ตายไปเลยล็อกแม่งให้ตายไปเลยสัตว์จบไปเลยเฮียเดี๋ยวแพ้เพราะเฮียต๋องนั่นแหละสัตว์ไป ไปจบกันเลยคาบอดเนี่ยคาบอดมึงรอมันเกิดอย่าเพิ่งไม่คาบอดมันอะแล้วมึงอะไอ้ต๋องอยู่ไหนตาย
สุขภาพค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพด้านไหนอย่างไร คุณเต้ปิติศักดิ์วันนี้มีรายละเอียดมาให้ค่ะ
โคตร ยืนแล้วเสียกันเหมือนติดแป้งอ่ะมึงก็โดนโป๊กสองขวดไปดิ โหเย็ดแม่มึงไม่ตองมายัง เดินเร็วๆดิมึงอะเดินให้มันเร็วๆกูบอกรองเท้าวิ่งครับลูกพ่อไอ้ลูกพ่อมุดกลับไปเป็นอสุจิไปเออรองเท้าวิ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาเอาแล้วกูอยู่คนเดียวไอ้ชิบหาย ฟิกไอ้สัตว์ฟิก เออ เออ เอออันนี้รอมันเกิดอ่ะแล้วมึงรอมันเกิดนะเนี้ยมึงรอมันเกิดนะแล้วมึงล็อกมันคาบอร์ดนะไอ้เหี้ยเด็กคลิปตีแตกว่ะ อย่าไปเคลียร์
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ไม่ต้องเคลียร์ไม่แตกไม่แตก
จะถูกปล่อยมา
แล้วตอนเนี้ยมึงล็อกมันคาบอร์ดไหนมึงไปฆ่ามันดิมีปัญญาฆ่ามันไหมคาบอร์ดไอ้ต่องอะมึงไม่แบบเดี๋ยวกูให้ RV สร้างรีสอร์ทให้มึงนะไอ้พวกคู่รักอะรีสอร์ทตรงเนี้ยนะจ่าย590คูปองแล้วมึงเข้ากันให้พุ่มกระเพื่อมนะไอ้ บอกมันโกนหัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอจริงๆ55
กับนุ่มนิ่มตรีชฎา
คู่รักหมาติดเป้งไอ้เหี้ยมึงออกมาหาพ่อมึงไอ้โง่ไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยมึงก็โง่อีกตัวนะ อีนี่ก็โง่เขาเพิ่งไล่มึงมามึงออกมาเคลียร์หาพ่อมึงปัญญาอ่อนมาเนี่ยแต่ละตัว แม่งเพิ่งไล่มึงอยู่นี่มึงเดินออกมาเคลียร์นี่สมองมึงคิดด้วยอะไรวะฮะมึงใช้เมสคิสตอรี่ในการคิดหรอกันกองหรออี
ว่าเรานะอายก็แบบว่าเพิ่งจะ modify มาใช่เลยใช่เลยไว้รอแต่ที่จะติดใจ
ไอ้เฮียนี่ก็ย้อนมั่วซั่วควยถอกอะไรก็ไม่รู้ย้อนไปเรื่อยไอ้ป้อมกลางมันรีไม่ได้แล้วมันโดนเอรันดอร์ฆ่าตุยใช่ไหม